ที่อาจารย์เอาเงินไปทอดกฐินให้วัดเป็นการส่งเสริมให้พระรับเงินหรือเปล่าครับจำนวนมากๆเกินสมควร ยิ่งไปส่งเสริมการให้วัดสร้างใหญ่โตหรือเปล่าอีกกฐินไม่ใช่การถวายเงินแต่เป็นการถวายผ้าไตรกูถามจริงมึงโง่หรือมึงฉลาดเนี่ย อันนี้มึงโง่จริงๆป่ะเนี่ย มึงมึงจำไว้นะ มึงอย่าฟังแต่คนอื่น หัดเอามาพิจารณาตามเหตุผล เขาบอกว่ากฐินไม่เกี่ยวกับเงินเป็นเรื่องของผ้ามึงก็ฟังเขาโดยไม่เอามาพิจารณาเนี่ยความโง่ของมึง กฐินเป็นเรื่องของใครของมึงหรือของพระ กฐินเป็นเรื่องของพระไม่เกี่ยวกับฆราวาสอย่างมึง แต่มึงมีหน้าที่อะไรเอาผ้าไปถวายให้พระเพื่อให้พระเย็บย้อมจีวร แล้วนำไปทำตามพระธรรมพระวินัยนั่นเป็นเรื่องของพระเรื่องของมึงคือเอาผ้าไปถวายเป็นทาน แล้วมึงเอาเงินไปถวายได้ไหมได้แล้วเงินนั้นมึงถวายแก่ใครแก่ไวยาวัจกร เมื่อวานกูเอาเงินหกล้านห้าไปถวายวัดกูถวายไว้กับไวยาวัจกร กูไม่เอาเงินแม้แต่บาทเดียวยัดใส่มือพระ กูโอนเข้าบัญชีวัด ไม่ใช่บัญชีส่วนตัวพระ บัญชีวัด แล้วหกล้านจะสนับสนุนให้พระสร้างวิหารใหญ่โตได้ยังไงในเมื่อเขาสร้างสำเร็จหมดแล้วเงินที่กูให้ท่าน ให้วัดดูแลเพื่ออะไรเพื่อบำรุง บำรุงในสิ่งที่มันเสียหายจ่ายค่าน้ำค่าไฟ มึงคิดว่าวัตถุมากมายขนาดนั้นหกล้านน่ะอยู่ได้นานเหรอ ไม่นาน ฆราวาสญาติโยมมาใช้ศาลาโรงธรรมเสียค่าน้ำค่าไฟไหมเสียก็เอาเงินที่กูถวายเนี่ยที่พวกเราร่วมกันเนี่ยเอาไปถวายก็เอาไปถวายกับวัดวาอารามนั้น กูไม่ได้เอาไปถวายเพื่อสนับสนุนสร้างวัตถุใหญ่โตกูเอาไปถวายเพื่อให้ท่านใช้ประโยชน์ในกิจของคณะสงฆ์ กิจของวัดวาอารามแต่กูเอาไปในวันกฐิน มึงโง่อะไรเนี่ย แล้วกูจะไปสนับสนุนใหญ่โตได้ไงในเมื่อเจตจำนงเจตนาของกูในการถวายทรัพย์นี้ไม่ใช่เจตนาของการนำไปสร้างเพียงอย่างเดียว แต่นำไปเพื่อบำรุงเพื่อซ่อมแซม เพื่อใช้ประโยชน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อหมู่คณะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอน เพื่อจัดพิมพ์หนังสือในการเผยแผ่ธรรมะพระเจ้าต่อไป มึงงงอะไรเนี่ยอย่ามาพูดนะว่ากฐินไม่เกี่ยวกับเงินเดี๋ยวกูจะตีปากเขาให้นะ มึงต้องรู้จักในการถวาย เอาไว้กับไวยาวัจกร มันโง่นะมันโง่จริงๆเลย อีคนที่พูดอย่างนี้เนี่ยมันโง่สุดๆเลยนะพิจารณาไม่เป็นวินิจวิเคราะห์ไม่เป็นพิจารณาใคร่ครวญไม่เป็น ดีแต่ปาก